โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีเทคนิคเลี้ยงสเตมิน่าสุดโกงมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นำไปใช้กันนะครับ ผมเชื่อเลยว่ามีหลายๆคนที่ยังไม่ทราบแน่นอนนะครับผม และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้รู้เทคนิคนี้ไปแล้วเนี่ย ผมก็รับรองได้เลยนะครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเล่นให้กับเพื่อนๆทุกคนได้แน่นอนเนาะ ซึ่งเทคนิคนี้คืออะไรต้องทำยังไงบ้างก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องเติมเกม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะ ซึ่งเทคนิคอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรดีนะครับทุกคน แต่ว่ามันคือการเลี้ยงสเตมิน่านั่นเองนะ ซึ่งการเลี้ยงสเตมิน่าตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นต่อการเล่น พี วี พี มากๆเลยนะครับทุกคน ใครที่เล่น พี วี พี เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ หรือว่าคนที่เขาเล่น พี วี พี เก่งๆเนี่ยทุกคนเขาจะรู้นะครับผมว่านอกจากจะยิงแรงยิงแม่นมีสเต็ปที่ดีแล้วเนี่ยการเลี้ยงสเตมิน่าก็สำคัญมากๆนะครับทุกคน ซึ่งเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยมันก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถเก็บสเตมิน่าได้ดีมากๆนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ใน พี วี พี ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเอามาใช้กับการเล่นปกติทั่วไปก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการเลี้ยงสเตมิน่าที่ผมจะสอนเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตรงนี้นะ ผมจะยืนชิดประตูตรงนี้เลยนะครับ แล้วผมจะกดวิ่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสเตมิน่าจะหมดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดกันนะครับว่าแบบใช้เทคนิคกับไม่ใช้เทคนิคเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนเนาะ โอเค อันนี้ผมกดวิ่งแบบ auto ไปนะครับทุกคน ซึ่งเพื่อนๆสังเกตที่สเตมิน่าเนาะมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพยายามวิ่งตามเส้นสีขาวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองสังเกตดูเรื่อยๆนะว่าพอสเตมิน่าหมดแล้วเนี่ยเราจะวิ่งไปถึงจุดไหนนะครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยมันมีการกระตุกและก็เด้งถอยหลังด้วยนิดนึงนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เทคนิคเนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วเนาะ ต่อให้มันกระตุกนิดนึงก็เถอะนะครับทุกคน อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับผมคือสเตมิน่าเนี่ยหมดแล้วนะครับ เราก็วิ่งมาถึงจุดนี้นะเนี่ยตรงเสาไฟตรงนี้พอดีนะครับ จริงๆแล้วถ้ามันไม่กระตุกแล้วก็โดนดีดถอยหลังไปเมื่อกี้เนี่ยเราจะวิ่งมาได้อีกแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ลอง test มาก่อนหน้านี้แล้ว มันจะอยู่ถึงประมาณนี้นะครับทุกคนเนี่ยมันจะวิ่งมาได้ถึงประมาณนี้นะ ทางฝั่งขวาเนี่ยจะอยู่ตรงสีขาวๆด้านบนนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยก็เกือบจะถึงป้ายลูกศรสีเหลืองตรงนี้นะครับที่อยู่กับใกล้ๆต้นไม้ตรงนี้นะอ่าอันนี้คือถ้าเกิดว่าเราวิ่งแบบปกตินะครับโดยที่เราไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเลยนะครับ และก็ต่อให้เพื่อนๆใช้การสไลด์ควบคู่ไปด้วยเนี่ยสเตมิน่ามันยิ่งจะหมดเร็วนะครับทุกคนอ่าอันนี้คือการวิ่งปกติของเราเนาะแล้วก็เราสไลด์ไปด้วยแบบนี้เนี่ยอ่าเห็นไหมคือแบบสเตมิน่ามันจะลดเร็วม มากๆนะครับทุกคนสไลด์ไปเรื่อยๆนะแป๊บเดียวมันก็จะหมดแล้วอันนี้เนี่ยยิ่งวิ่งได้ช้านะครับผมซึ่งในโหมด PVP เนี่ยถ้าเราไม่ได้จะใช้ step หรือว่าในการหลบอะไรเขาแทบจะไม่กดสไลด์กันเลยนะครับผมปกติเขาจะวิ่งปกติทั่วไปกันเนาะเนี่ยเห็นไหมคือวิ่งไม่ถึงไหนเลยนะครับอันนี้คือ stamina หมดแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้การสไลด์ควบคู่ไปด้วยนั่นเองแล้วยิ่งถ้าเพื่อนๆกดกระโดดหรืออะไรแบบนี้ไปด้วยแล้วเนี่ยคือแบบมันยิ่งจะหมดเร็วกว่าเดิมอีกนะครับผมแต่ทีนี้นะครับเพื่อนๆลองมาดูเทคนิคที่ผมจะสอนกันนะเดี๋ยวผมบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้ดูตอนที่ผม test ให้ดูไปด้วยเนาะวิธีการทำก็คือในตอนที่เพื่อนๆกดวิ่งอยู่เนี่ยถ้าเป็นใน พี ซี นะเพื่อนๆจะต้องกดปุ่ม shift ใช่ไหมครับอ่าแล้วทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆปล่อยปุ่ม shift แล้วก็กดตัว C นะครับผมเพื่อเป็นการกลิ้งนั่นเองนะและพอเพื่อนๆกลิ้งเสร็จนะครับผมก็กดปุ่ม shift ค้างอีกทีนึงนะอ่าดูนะครับอันนี้คือผมกดปุ่ม shift ค้างไว้เนาะแล้วก็กดตัว C นะครับผมคือในตอนที่เพื่อนๆกดตัว C หรือว่ากดกลิ้งเนี่ยให้ยกปุ่ม shift ออกนะมันก็จะกลายเป็นกลิ้งแทนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆกดปุ่ม shift แล้วก็กดตัว C ไปด้วยมันจะเป็นการสไลด์แทนนะครับทุกคนอันนี้คือมันแตกต่างกันนะลองไป test ดูนะครับถ้าเรากดปุ่ม shift ค้างหรือว่ากดวิ่งค้างไว้เนี่ยแล้วกดสไลด์นะครับทุกคนมันก็จะเป็นการสไลด์นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆกดวิ่งไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ปล่อยปุ่ม shift แล้วก็กดตัว C หรือว่ากดสไลด์เนี่ยมันจะเป็นการกลิ้งแทนนั่นเองเนาะอ่าวิธีการก็คือทำแบบนี้นะครับผมซึ่งในระหว่างที่เพื่อนๆวิ่งเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับวิ่งไปแล้วก็กดกลิ้งนะครับทุกคนแล้วทีนี้เราก็วิ่งต่อไปอีกจากนั้นก็กดกลิ้งอีกทีหนึ่งนะคือถ้าเพื่อนๆทำเป็นหรือว่าทำได้เนี่ยมันจะต้องเป็นการกลิ้งทุกครั้งนะครับผมแต่ว่าเวลาที่เพื่อนๆทำปกติเนี่ยครั้งแรกมันจะเป็นกลิ้งเนาะแล้วก็พอเพื่อนๆกดวิ่งไปอีกกดตัว C อีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นสไลด์เนี่ยแบบเนี้ยคือส่วนใหญ่เพื่อนๆจะทำเป็นแบบนี้เนาะก็คือครั้งแรกจะกลิ้งหรือว่าเป็นสไลด์ไปเลยแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นสไลด์อีกทีหนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำเทคนิคที่ผมบอกเป็นเนี่ยมันจะเป็นการกลิ้งทุกครั้งนะครับผมจะไม่มีการสไลด์เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะดูที่ผมทำนะครับเนี่ยเห็นไหมคือผมวิ่งมาเนี่ยมีแต่การกลิ้งทุกครั้งเลยนะครับจะไม่มีการสไลด์แม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมแล้วทีนี้เรามาลอง test กันดูนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆวิ่งแบบที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะก็มาเริ่มจากจุดเดิมนะก็คือตรงประตูตรงนี้เลยนะครับจากนั้นผมก็จะกดวิ่งไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็กลิ้งไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะขอวิ่งไปเรื่อยๆให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดอธิบายอะไรเพิ่มเติมเนาะและก็จะไม่ได้กรอวิดีโอให้เพื่อนๆดูด้วยนะคือจะปล่อยให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเลยนะครับผมว่าผมจะวิ่งได้ถึงตรงไหนนะก่อนที่ stamina มันจะหมดนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็วิ่งมาไกลพอสมควรแล้วนะก็จากที่ทุกคนดูเมื่อกี้เนาะทุกคนจะเห็นเลยนะครับผมว่าผมวิ่งมาได้ไกลจากจุดเดิมเยอะมากๆนะครับแล้วก็พลังงานเนี่ยในตอนที่เรากลิ้งนะมันจะมีการรีกลับคืนมาด้วยนิดนึงนะครับผมทำให้มันสามารถวิ่งได้ไกลแล้วก็วิ่งได้เร็วกว่าเดิมนะครับผมแต่ว่าในช่วงหลังๆเมื่อกี้เนี่ยมันก็มีบางช่วงที่ผมกดไม่ติดด้วยเนาะก็จากที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละว่าไอ้ทักษะ cooldown อะไรสักอย่างมันโผล่ขึ้นมานะครับตอนนั้นคือผมกะจังหวะผิดนะก็คือกดเร็วมากจนเกินไปนะครับทำให้ทักษะมัน cooldown ไม่ทันเนาะแล้วก็มีบางช่วงที่ผมกดไม่ติดด้วยมันก็เลยแบบว่าอาอาจจะมีติดติดขัดขัดไปบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำวิธีนี้ยังไงมันก็วิ่งได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนนะครับซึ่งจากผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะมากๆนะครับทุกคนระหว่างการใช้เทคนิคกับไม่ใช้เทคนิคเนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆสามารถทำเทคนิคตัวนี้ได้นะแล้วก็เอาไปใช้ในโหมด PVP เนี่ยในตอนเริ่มเกมเพื่อนๆก็จะวิ่งเข้าไปในจุดที่เพื่อนๆต้องการเล่นได้เร็วกว่าฝั่งตรงข้ามด้วยนะถ้าเพื่อนๆอยากเล่นจุดกลางเนี่ยก็จะไปถึงจุดกลางเร็วกว่าอีกฝั่งแน่นอนนะครับและก็เพื่อนๆจะมี stamina เหลือเพียงพอเพื่อที่จะใช้ในการหลบนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่เคยลองใช้เทคนิคนี้เนี่ยก็ลองไปฝึกกันดูนะครับทุกคนบอกเลยว่าโกงมากๆนะใครทำเป็นเนี่ยได้เปรียบแน่นอนนะครับแล้วก็เอามาวิ่งในโหมดปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะเราก็สามารถวิ่งได้ไกลวิ่งได้นานมากขึ้นนะแล้วก็ไปถึงจุดหมายเนี่ยได้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับเทคนิคที่ผมมาแนะนำในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะและถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ